Toyota REVO Double Cab 2.4 Entry ปี 2021 รถกระบะหน้าล้อ 4 ประตู มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ได้ทั้งความบรรทุกและผู้โดยสาร สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องเบนมีรถกระบะยอดนิยมสวยๆ มาฝากกันอีกหนึ่งคันนะคะ แน่นอนค่ะ คัดสรรรถคุณภาพดี ราคาแบ่งปันต้องที่นี่เลยค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะคะ ใครมองหารถกระบะ 4 ประตูค่ะ จัดมาให้อีกหนึ่งคัน ต้องบอกว่ามาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงสวยเดิมที่สำคัญนะคะ ไมล์นั้นน้อยมากๆเลยนะคะ พบกับนี่เลยค่ะ Toyota REVO Double Cab 2.4 Entry นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะทุกคนบอกว่าโฉมของเขาเนี่ยเป็นโฉมถัดจากหน้าหล่อล็อกโคก็เป็นโฉมนี้นะคะ หน้าหมูป่านะคะ สีก็คือมาพร้อมกับสีเทานะคะ 2.4 Entry เนี่ย ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ 849,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ บวกลบกันเอาเลยนะคะ จะประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 200,000 บาท แต่รถเพิ่งผ่านการใช้งานมา 2 ปีนะคะ 21 22 23 24 เนาะ ประมาณ 2-3 ปีนะคะ เดี๋ยวน้องเบนพาชมในส่วนของตัวรถนะคะ อย่างที่บอกคือคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง รถสวยเดิมทุกจุดนะคะ ต้องเน้นย้ำว่าทุกจุดนะคะ ทุกจุดเนาะแต่ถามว่ารอยขีดข่วนมีไหมคะน้องเบนเนี่ย ก็มีนะคะ มีบ้างตามสภาพรถมือสองนะคะ แต่การันตีว่าคุณจะได้รถที่สวยเดิมแน่นอนนะคะ สีของเขามาพร้อมกับสีเทานะถ้าสมมติว่าเป็นตัว REVO เนี่ยนะคะ ตัวใหม่ๆเขาก็จะเริ่มต้นด้วยตัว Entry ตัว Mid ตัว High ก็ว่าไปนะคะ แต่ข้อดีคือนี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะ เขาจะได้ล้อแม็กมานะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ นี่เลยล้อแม็กสเปคเดิมๆค่ะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ เป็นล้อแม็กโดมควันนะคะ โดมควันนะคะ คันนี้ 265/65 R17 นะคะ ขนาดก็คือล้อแม็กอลอยขอบ 17 นะคะ สเปคเดิมจากตัวโรงงานยางปี 2020 ดอกยางยังอยู่ครบแน่น ๆ นะคะ ฉะนั้นซื้อรถคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม มันเปรียบเสมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ สภาพก็คือใช้กันไปอีกยาวๆ นานๆ ค่ะ รถ 4 ประตูเนี่ย ข้อดีของเขานะคะ มันอเนกประสงค์มันหลากหลาย บรรทุกก็ได้ ผู้โดยสารก็ได้ ฉะนั้นความอเนกประสงค์และความหลากหลาย มันถึงเป็นรถที่ยอดนิยมมากๆเลยค่ะ4ประตูคันนี้ได้ตัวยกสูงเห็นไหมคะ ตัวมือจับเนี่ยนะคะเขาก็แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในคันนี้ตกแต่งมาด้วยโทนสีดำและก็สีแดงนะคะ สีดำแดง สเปคเดิมจากโรงงานจะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะ แต่คันนี้โชคดีนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถมาเป็นอย่างดี เป็นคนที่รักรถชอบรถแต่งรถ และวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ คัน ใหญ่ๆแบบนี้ถามว่าผู้หญิงอย่างเราๆนี่เทอะทะไหม ไม่เทอะทะนะคะ ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับ พรม 6D ลายไดมอนด์นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ มียางรองเท้ามาให้ด้วยนะคะ ยางปูพื้นรองเท้ามาให้นะ ตรงนี้ ฉะนั้นแล้วรถเนี่ยน้อยมากที่จะเปื้อนนะคะ เพราะว่าดูแลรถมาดีมากๆ อันดับแรกมาดูก่อนนะคะ ต้องบอกว่าสเปคเดิม เป็นเบาะผ้านะ แต่คันนี้ตกแต่งหุ้มเบาะหนังมาให้ อ่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ไมล์เดิมๆ ไมล์แท้ๆ 1,000% 53,648 กิโลนะคะ รถวิ่งมาน้อยค่ะ วิ่งมาน้อยไม่ช้ำแน่นอนนะคะ สวยเดิมการันตีเลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่หน้าจอนะคะ หน้าจอสเปคเดิมของตัวโรงงานนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอนี้นะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ ระบบแอร์ยังเป็นแบบมือหมุนมือแมนอยู่นะคะ ยังไม่อัตโนมัตินะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ ฉะนั้นแล้วใครชื่นชอบในส่วนของการขับขี่แบบโหมดประหยัด หรือ เร่งแซงนะคะ เวลาแซงอัตราเร่งปุ๊ดป้าจุดจัดก็ใช้ Power Mode ได้นะคะอ่ะมากันในส่วนของ เบาะนะคะ เบาะนี้เจ้าของเดิมเขาหุ้มมาให้นะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีแดง ฉะนั้นโทนของตัวรถคันนี้จะเป็นสีดำแดงอย่างที่น้องเบนบอกตั้งแต่แรก อารมณ์การขับขี่จะให้ความสปอร์ตหรือความเร้าใจ เชื่อไหมคะการตกแต่งภายในเนี่ยมีผลต่อการขับขี่นะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือ แบบดีอะชอบนะคะ ฉะนั้นเบาะไม่เปื้อนนะคะ ไม่เปื้อนง่ายที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้ 2 จุดนะ คันนี้ต้องบอกว่าระบบเบรกของเขาเป็นแบบ ABS นะคะ มีถุงลมนิรภัย 3 จุดด้วยกันนะคะ ไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อ นี่คือความชอบของ 4 ประตูก็ตรงนี้แหละค่ะ นี่ ข้างใน สะอาดสะอ้านค่ะ รถปี 2021 นะคะ เพิ่งผ่านการใช้งานมา 2-3 ปีนะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกค่ะ ผู้โดยสารได้บรรทุกได้อย่างที่น้องเบนบอกนะ สวยงามนี่ ล้อแม็กก็สวยงามสภาพยางคือไม่ต้องพูดถึงน้อยขนาดนี้ลูกค้าสามารถใช้กันไปอีกยาวๆนานๆนะคะนี่ไฟสัญลักษณ์เลข3นะคะไฟท้ายแบบเลข3ด้านหลังนี่เลยนะคะ ด้านหลังดูให้เห็นทุกจุดเลยนะคะของหัวน็อตนะคะจะได้รู้ว่ารถมันรถเดิมๆเลยนะคะนี่สภาพแม็กไลเนอร์นะคะวิ่งมา 50,000 กิโล คันนี้ซื้อออกไปคุ้มแน่นอนนะคะลูกค้าสนใจในเงื่อนไขไหนนะคะต้องการที่จะซื้อสดจัดเข้าไฟแนนซ์ทักมาหาน้องเบนได้เลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูให้ครบเลยนะคะสาดเข้าไปให้เห็นมุมตรงนี้จะบอกว่าเป็นมุมที่สวยงามมากๆและที่สำคัญนะอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวน้องเบนเปิดให้ชมก็คือในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันห้องเครื่องนี่ไม่ดูไม่ได้เลยนะคะ ชึบ มาซูมให้เห็นในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะนี่นะคะเป็นรถเดิมๆค่ะน็อตเดิมแก้มข้างเดิมด้านหน้าเดิมนะคะรถสวยเดิมน็อตไม่เคยขยับเลยค่ะคันนี้ใหม่กริบเลยนะคะสำหรับรถปี 2021 ที่สำคัญนะได้รถจากที่นี่รับประกันความพึงพอใจแน่นอนค่ะได้รถสวยเดิมมือเดียวออกห้างไม่น้อยๆและที่สำคัญคันนี้ค่ะมาพร้อมกับราคาสุดโปรโมชั่นเลยใครสนใจรีบโทรหาน้องเบนได้เลยนะคะป้ายแดง 849,000 บาทแต่วันนี้เอาไปเลยในราคา 629,000 บาทค่ะ 629,000 บาทคุณจะประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 200,000 บาทสนใจโทร 0941091164 เบอร์นี้ของน้องเบนนะคะสามารถแอดไลน์ได้จะอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อาชีพไหนก็ซื้อได้ออกง่ายทุกอาชีพค่ะซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำมีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านจัดส่งรถทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับใครสนใจรีบนะคะฝากไว้ด้วยค่ะกับ Toyota REVO Double Cab 2.4 Entry ปี 2021 สีเทาสวยๆ คันนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะต้องไปแล้วค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ